สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ผ่าดวงประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ดวงพิธาควรหางานอื่นทำ แต่ดวงธนาธรนั้นรุ่งพุ่งแรง รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ชวนหมอปลายพระกระซิบมาร่วมพูดคุยถึงทิศทางประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ พิธีกรถามว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ หมอปลายตอบว่าเกี่ยวกับสัตว์ปีกต้องระวังค่ะ คำถามถัดมา คุณพิธาจะได้กลับเข้าสภาไหมคะ หมอปลายตอบว่าไม่ค่ะ น่าจะอดระยะยาวค่ะ คำถามถัดมา น่าจะไปหางานอื่นทำเหรอคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ น่าจะต้องไปโชว์ความหล่อและความเก่งที่อื่นดีกว่า ทำธุรกิจดีกว่า คำถามถัดมา ดวงคุณธนาธรเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงดีขึ้นอย่างชัดเจน ระหว่างเพื่อนสองคนก็น่าจะคุยกัน และน่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหลายอย่าง แต่คุณธนาธรเราจะเห็นท่านกลับมามากกว่าเดิม และน่าจะมีบทบาททางการเมืองมากขึ้น คำถามถัดมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านยมมีอะไรจะตักเตือนเราไหมคะ หมอปลายตอบว่า ปีหน้าเป็นปีที่ยังมีเรื่องของคนที่มีสี มีบ่าแข็ง ยังมีขึ้นมามีอิทธิพลอยู่ เรานั้นอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหน้า แต่จะได้เห็นเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของการบริหารจัดการปากท้องของพวกเรานั้น อาจจะมีปัญหาพอสมควร คือมันเป็นช่วงที่เขานั้นก็ทำหน้าที่ของเขา และเรานั้นก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อีกอย่างหนึ่งต้องระวังในเรื่องของอากาศและดินมีปัญหา ทำให้ของที่ปลูกจากดินนั้นแพงขึ้น หรือทานยากจะอันตรายค่ะ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากโหรโสรจะนวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย เปิดเผยคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อจลาจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศ และดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยูในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านคำทำนายดวงชะตาเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ว่า เป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดความสูญเสียเลือดเนื้อ ถึงขั้นสูญเสียชีวิต เรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาลนั้น เกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำ เป็นวิกฤตที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ หนึ่งร้อย ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองนั้นลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่า ความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ อันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียว ก่อให้เกิดความเลวร้ายอย่างใหญ่หลวงได้ เตือนมีดวงปะทะ แนะนายกอุ๊งอิ๊ง อย่าให้พ่อยุ่งการเมือง หลังจากที่อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการแล้ว นอกจากประเด็นการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว ล่าสุดซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์ดวงชะตาบ้านเมืองหลังนางสาวแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด โดยบอกว่า ตามดวงแล้วการเข้ารับตำแหน่งในครั้งนี้จะไม่ราบรื่น มีมรสุมเข้ามามากมาย โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดสงครามประชาชนและเหตุจลาจลขึ้นอีก โดยซินแสเข่งนั้นระบุว่าดวงของนางสาวแพทองธารมีดวงของความเป็นผู้นำอยู่ แต่ต้องไม่นำบิดาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วย เพราะถือเป็นบุคคลที่มีปัญหาทางการเมืองมาก่อน ซึ่งตามดวงระบุไว้ว่า หากให้บิดาครอบงำคอยชักจูง ชีวิตทางการเมืองจะไม่ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันเมื่อวิเคราะห์ตามดวงชะตาจากพื้นดวงวันเกิดของนางสาวแพทองธารชินวัตร คือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า การเข้ารับตำแหน่งในปีนี้ จะไม่ราบรื่น มีมรสุมเข้ามามากมาย เพราะในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะเข้ารับตำแหน่ง ถือเป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบกับหน้าที่การงาน และต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นปีแห่งความขัดแย้ง เป็นปีแห่งศัตรู และจะมีคดีความเกิดขึ้น จนต้องเดือดเนื้อร้อนใจ เช่นเดียวกันกับดวงชะตาอนาคตทางการเมืองไทย ซินแสเข่งบอกว่า ถือว่าเป็นช่วงที่มีอุปสรรค โดยเฉพาะปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ดวงเมืองจะมีการปะทะและความขัดแย้งแตกแยกขึ้น จะมีสงครามประชาชน เหตุจลาจล รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยการแก้ไขเรื่องนี้ก็อยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำว่า จะสามารถประคับประคองตัวเองให้ผ่านช่วงนี้ไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านไปได้สถานการณ์การเมืองนั้นก็จะเบาลง แต่หากดึงบิดาเข้ามาร่วมกับการเมือง ปัญหาก็จะไม่จบไม่สิ้น เรื่องร้ายเรื่องดี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวราเตือนสติ ระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร พิธีกรถามว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือ ก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันจริงหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะประเทศของเรานั้นมีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขไปได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่สาม มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามีแปดพรรคจะเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก คำถามถัดมา โรคอุบัติใหม่ มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตจากโรคนั้นจะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมองในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์